โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 7.9 นะครับ แสดงวิธีการหาพื้นที่นะครับ เรามาดูรูปนี้เลยนะครับ โอ้โห รูปนี้ ทำไมรูปนี้มัน ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้ ความรู้ที่เรียนมา เรื่องไหนในการหาคำตอบนะครับ มาเรามาดูนะครับ เราดูคร่าวๆก่อน รูป ในข้อที่1เนี่ย นะครับ จะประกอบไปด้วยหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยมมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 รูป 7 รูป แต่ทีนี้ การหาพื้นที่หกเหลี่ยมเนี่ยเราไม่เคยเรียน แต่ว่า โจทย์เนี่ยเขาใจดีเขาบอกใบ้มา โดยการแบ่งครึ่งรูปหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ชึบ เห็นไหมแบ่งครึ่ง เราจะได้อันนี้ สีเขียวนี้นะครับ ก็คือที่แบ่งครึ่งแล้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สีเขียวเนี่ย สีเขียวเป็นรูปสี่เหลี่ยม คางหมูเนาะ นักเรียนลืมยังเอ่ยนะครับ ว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมีสูตรการหาพื้นที่ว่าอย่างไร เนาะ ที่พอแบ่งครึ่งปุ๊บจะได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมู1แล้วก็2นะทีนี้ลองแบ่งเรื่อยๆดูซิ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่รูปแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ ทุกรูปเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราหาแค่ รูปเดียวก็พอแล้วนะครับ ลองนับซิว่าจะได้ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูกี่รูป 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ถ้าเราแบ่งครึ่งนะครับ เราจะพบว่า มีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยอยู่ทั้งหมด 14 รูปนะครับ ที่เรามาพิจารณารูปนี้ สูตรของ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไร เศษ1/2คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวก ของด้านคู่ขนาน เพราะฉะนั้นเราหาความสูงให้ได้ เราหาด้านคู่ขนานให้ได้ แล้วเอามาบวกกันนะครับ ตรงนี้ เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าสูงอ่ะคือ 7.15 เนาะอันนี้สูง ที่ด้านคู่ขนาน มีด้านบนกับด้านล่าง สังเกตด้านบนคือ1ขีด 1ขีดเราไปดูซิ1ขีดเขาบอกไหมว่ากี่เซนหรือว่ากี่เมตร นะครับ1ขีดตรงนี้2เมตรเนาะแล้วก็แทนเลข2เลยเพราะฉะนั้นด้านบน2เมตรส่วนด้านล่างมี1ขีดอยู่2อัน เพราะฉะนั้นเอา2บวก2ด้านล่างก็จะกลายเป็น4เมตรเนาะนะครับมาเพราะฉะนั้นเราก็หาคำตอบได้ละ เราก็เขียนวิธีทำก่อนเลย เอาแบบสั้นๆกระชับกระชับเนาะ วิธีทำ จากรูป ที่กำหนดให้เนี่ย ที่กำหนดให้ เป็นรูปหกเหลี่ยม หกเหลี่ยม เอาเป็นภาษาไทยไปให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเป็นตัวเลขหกเหลี่ยมทั้งหมด7รูปเนาะตอนแรก หกเหลี่ยม ทั้งหมด7รูป แบ่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยได้ทั้งหมด14รูปนะครับ ได้14รูป ตรงนี้ โอเค นะทีนี้เราก็ มาหาพื้นต่อนะครับ หาพื้นที่ ของแต่ละรูปจาก พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เขาให้ที่มาเยอะแล้วก็เขียนอธิบายเยอะๆนะครับ จะได้รู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าเนาะ คางหมู เท่ากับ เศษ1/2คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน โอเคนะครับ เศษ1ส่วน2แทนค่าเลย สูงในที่นี้ก็คือ 1.75 ผลบวกของด้านคู่ขนานนะครับ ด้านบนยาว2ส่วนด้านล่างเนี่ยเอา2บวก2ก็จะยาว4นะครับ ก็เอา2บวก4เลย2บวก4ไม่ยาก ก็จะกลายเป็น6เนาะ เศษ1ส่วน2คูณ 1.75 คูณ6นะครับ2สามารถตัดอะไรได้2สามารถตัด6ได้เนาะ ก็จะได้3เพราะฉะนั้นเอา 1.75 คูณกับ3นะครับ มา 1.75 คูณ3ลองคูณซิได้เท่าไหร่1.75 คูณ3 5 3 15 ใส่5ทด1 7 3 21 ทด1เป็น22ใส่2ทด2 3 1เป็น3ทด2เป็น5จากนั้นใส่จุดให้มันตรงกัน ตอบ 5.25 นะครับ ตาราง เมตร โอเคเนาะ ทีนี้ก็เราก็จะได้ว่า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม คางหมู1รูป1รูป นะครับ1รูปเนี่ย 5.25 แล้วก็มาหา ทีนี้เราแบ่งได้ทั้งหมด14รูปเพราะฉะนั้นเราก็ พื้นที่ รูป สี่เหลี่ยมคางหมู14รูป นะครับ รูปเดียวเนี่ย 5.25 นะครับเพราะฉะนั้น14รูปเนี่ยมันต้องมากขึ้นหลายเท่าตัวก็เอา 5.25 คูณด้วย14นะครับเราไปคูณต่อเลย ว่าได้คำตอบเท่าไหร่ นะครับ 5.25 คูณ14ลองคูณสิ ได้เท่าไหร่ เริ่มคูณเลยนะครับ 5 4 20 ใส่0ทด2 4 2เป็น8ทด2เป็น10ใส่0ทด1 5 4 20ทด1เป็น21นะครับต่อไปเติม0เอา1ไปคูณให้ครบ5 1เป็น5 2 1เป็น2แล้วก็1 5เป็น5บวกกันให้เรียบร้อย0บวก0เป็น0 0บวก5เป็น5 1บวก2เป็น3แล้วก็2บวก5เป็น7นะครับทีนี้ตัวตั้งมีทศนิยมแค่ตัวเดียวเราก็ใส่จุดให้ตรงกับตัวตั้งเลย เพราะฉะนั้นตอบ 73.50 หรือ 73.5 ก็ได้นะครับ ตารางเมตร โอ้ข้อแรกก็ยาวเลยนะครับแต่ว่าหน้าหนึ่งมีแค่ข้อเดียว มาสู้ๆเขียนต่อไปดังนั้น รูป ที่กำหนดให้เนี่ย มีพื้นที่ ไม่ต้องเขียนเท่ากับแล้วนะครับ 73.5 ตารางเมตร แล้วเราก็ตอบเลยนะครับแค่นี้ ตอบตอบ เลขไทย 73.5 ตารางเมตรก็เขียนเต็มนะครับตอนตอบ มา โอเคเสร็จแล้ว1ข้อยาวมากๆแต่ก็ยังเหลือที่อยู่อีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อ2เลยนะครับ ข้อ2เนี่ย นะรูปที่กำหนดให้ว้าว มันจะมีแบบหลากหลายรูปมากนะครับ เราควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดี ผมมองก็ตาลายแล้วนะครับ มาแต่ว่าเราก็ต้องทำนะครับมา วิธีทำเราต้องแบ่งรูปเป็นส่วนๆก่อนนะครับ ให้เรานึกถึงเรื่องที่เราเรียนมาก่อน เช่นเรื่องรูปสามเหลี่ยมแล้วก็เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมก็มีรูปต่างๆนะเราลองแบ่งดูก่อนบรรทัดแรกเรามาเขียนว่า รูปที่กำหนดให้ ถูกแบ่งเป็น เราจะแบ่งรูป เป็นรูป เรขาคณิต ต่างๆนะครับ เป็นรูป ต่างๆ ได้ดังนี้ ดูซิว่าเราแบ่งเป็นรูปอะไรได้บ้าง เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมก่อนสังเกตตรงนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันเลย มันคือสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่มันไม่ได้มีเพียงรูปเดียว มันมีกี่อัน ตรงนี้ก็จัตุรัสเนาะ มีอันไหนอีกจัตุรัส นี่ตรงนี้จัตุรัสนะครับ แล้วก็อันนี้จัตุรัสเนาะมีอยู่4รูปนะครับในนี้ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หาได้ยังไงนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส คือ ด้านคูณกับด้านนะครับ ถ้าเราหาได้ด้านใดด้านหนึ่ง เราก็สามารถนำมาคูณกันได้เลย เราก็จะได้พื้นที่นะครับ ที่เรามาดูด้าน แต่ละด้านมันคือ1ขีด เรามาดูรูปนี้ก็ได้ เพราะเขาก็บอกค่าของ1ขีดมา 1ขีดมีค่าเท่ากับ25เซนติเมตรเราก็ได้ละ เพราะฉะนั้นรูปแรกแบ่งเป็น รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่ มาจากด้านคูณด้าน ด้านก็ยาวด้านละ25เอา25คูณ25เลยครับ ได้เท่าไหร่25คูณ25ก็จะได้625นะครับ ตารางเซนติเมตรเนาะ ใช้ตัวย่อก็ได้นะครับ ตรจุด สม ทีนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราหามาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4รูป เพราะฉะนั้นเราต้องเอา625คูณกับ4รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมี4รูปนะครับ มีพื้นที่ แล้วก็เอารูปเดียวที่เราคิดเมื่อกี้625คูณกับ4เลยครับ ก็จะได้อยู่เท่าไหร่ ลองคิดดูนะ ฝึกทดเลขนะครับ คำตอบออกมาเป็น 2,500 นะครับ ตาราง เซนติเมตร ตรงนี้เนาะ โอเคสี่เหลี่ยมจัตุรัสหายไปละทีนี้ขูดขาวทิ้งไปเนาะ อันนี้เราคิดไปแล้วนะครับ ก็ขอใช้สีขาวลบออก ชื่อ นะครับ เราคิดไปแล้ว อันนี้ โอเคนะครับลบออกคร่าวๆพอต่อไปเราควรจะคิดรูปไหนต่อดี เอารูปสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันสังเกตรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปแหลมๆอย่างนี้ น่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ดูจากด้านทั้งสี่ด้านทุกด้านยาวเท่ากันแสดงว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนเนาะ นะครับ ก็มีรูปนี้ที่เป็นขนมเปียกปูนมีรูปไหนอีกที่เป็นขนมเปียกปูน รูปนี้เนาะ แล้วก็รูปนี้นะครับมีทั้งหมด3รูปนะครับ เป็นขนมเปียกปูนตรงนี้ แล้วก็ หาพื้นที่กันเลย เราก็แบ่งเป็น รูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับเราแบ่งได้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนักเรียนจำสูตรได้ไหมเอ่ย ว่าสูตรในการหาพื้นที่เนี่ย คือสูตรว่าอะไรนะครับ พื้นที่ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับ สูตรว่าอะไร จำได้ไหมจำได้ไหม ฐานคูณ สูงนะครับสูตรมันจะคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม แต่จะเอาเศษ1/2ออกนะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น เราก็มาหาได้ละ ฐานของมันนี่เราดูรูปนี้เป็นหลักนะครับ ฐานก็คือด้านรอบๆฐาน1ขีด คือ25เซนติเมตรตรงนี้ นะ25เซนเนาะ1ขีดเท่ากับ25ฐานตั้งฉากกับสูงนี่เขามีสัญลักษณ์ตั้งฉาก ฝั่งตรงข้ามก็ตั้งฉากเพราะฉะนั้นสูง22นะครับสูงก็อยู่ตรงนี้ เอา25คูณ22เลย25คูณ22นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบออกมานะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 550 ตารางเซนติเมตร เนาะ แต่ว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3รูป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนต่ออีกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมี3รูปนะครับ ขนมเปียกปูนมี3รูป มีพื้นที่เอา550คูณ3นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ 3คูณ0เป็น0 3 5 15 ใส่5ทด1 แล้วก็3 5 15 ทด1เป็น16นะครับ ตารางเซนติเมตร โอเค ตอนนี้เราคิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปได้แล้วนะครับ ขอลบออกฟืบแบบนี้ หายไป จงหายไป เราคิดไปแล้ว ได้2อย่าง ก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่อย่าง นักเรียนสังเกตสิ มันเหลือรูปอะไรเนี่ย ด้านล่างน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะอย่างเงี้ย ให้เอามารวมกันเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู โอเคไหม คางหมูนะครับ คางหมูเราต้องหาด้านคู่ขนานกับด้านที่เป็นความสูงให้ได้ ด้านนี้ต้องเป็นความสูงแน่นอน เพราะอยู่ด้านในแล้วก็ตั้งฉากด้วย สูง2ขีดให้ดูจากตรงนี้ก็คือ 12.5 เซนติเมตร ส่วนด้านคู่ขนานก็น่าจะเป็นด้านบนและก็ด้านล่าง ด้านบนเราหาแล้วเพราะมันมาจากรูปที่แล้วนะครับ คือ 25 เซน ส่วนด้านล่างที่ขนานกันคือ 69 เซนติเมตร แล้วก็เข้าสูตรได้เลย รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ คางหมู มีพื้นที่สูตรของมันก็คืออะไรนะ เศษ1ส่วน2คูณสูง คูณผลบวก ของด้านคู่ขนานนะครับ ตอนนี้เราหาสูงได้ละ แล้วเราก็หาด้านคู่ขนานได้ละ ให้เอาด้านคู่ขนานมาบวกกัน แล้วก็ค่อยคูณนะครับ นี่คือด้านที่ขนานกัน มา เพราะฉะนั้นก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณ สูงคือ 12.5 คูณกับด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานมีเลข 25 กับ 69 นะครับ เราบวกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ บวกมาแล้ว จะได้อยู่ที่ 69 บวก 25 เป็น 94 ให้เราเอา2ไปตัด 94 เพราะเป็นเลขคู่ ครึ่งหนึ่งของ 94 คือ 47 นะครับ 12.5 คูณ 47 ก็คูณปกติไม่ต้องสนใจจุดนะครับ 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 2 14 ทด 3 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 7 1 7 ทด 1 เป็น 8 หลักหน่วยเสร็จแล้วนะครับ ลบที่ทดออก ใส่ 0 ก่อน 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 2 เป็น 8 ทด 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 4 1 4 ทด 1 เป็น 5 โอเคครับ เราเอามาบวกกันเลย 5 7 8 5 นะครับ ทีนี้ทศนิยมมีแค่ตัวตั้ง เราก็ใส่ให้ตรงแค่นั้นเอง ก็เป็น 587.5 นะครับ ตอบ 587.5 ตารางเซนติเมตรนะครับ แต่ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย มีอยู่2รูปนะครับ มีด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มี2รูป เพราะฉะนั้นมีพื้นที่ เท่ากับเอา 587.5 คูณกับเลข 2 นะครับ มาเรามาคูณต่อเลย 587.5 คูณ 2 คูณเลข 2 ไม่ยากเท่าไหร่ 5 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 7 14 ทด 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 8 2 16 ทด 1 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 แล้วก็ 5 2 เป็น 10 ทด 1 เป็น 11 อย่าลืมใส่จุดนะครับ ตัวตั้งทศนิยม 1 ตำแหน่ง คำตอบก็ 1 ตำแหน่ง ทีนี้ถ้าจุด0เนี่ย เราสามารถเอาออกไปได้นะ ก็ตอบ 1,175 ตารางเซนติเมตรนะครับ ไม่ต้องเอาจุด0มาก็ได้นะโอเค เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็หายไป ลบออกให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือรูปอะไรอีก2รูป มันก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เพราะว่าทุกด้านยาวเท่ากัน ทีนี้มาสังเกตสามเหลี่ยมด้านเท่านะ ครูจะลองเอารูปเนี้ยมาใส่ตรงนี้เนาะ มันจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้จำลองนะครับ ปึ๊บ สมมติเท่ากัน พอรูปมันมาติดกันเนี่ยแล้วครูลบตรงนี้ออก เห็นไหม มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอะไรทันที ทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมกลายเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแสดงว่าถ้าเราย้ายอันนี้มาตรงนี้ สองรูปรวมกันจะเท่ากับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหนึ่งรูปนะครับ เราก็เขียนไว้ก่อน ว่ารูป แล้วก็มาเขียนตรงนี้นะครับ รูป สามเหลี่ยม ด้านเท่าสองรูป รวมกันเป็น สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหนึ่งรูป เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหนึ่งรูปเลยซึ่งเราหาแล้วนะครับ ปูนหนึ่งรูป นะครับ เราหาไว้แล้ว นะก็คือตรงนี้นั้นเราก็ได้คำตอบเลยว่า รูป สามเหลี่ยม ด้านเท่า สองรูปเนี่ย มีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแน่นอน นะครับเราก็ลอกบรรทัดนี้มาเลย นะบรรทัดนี้ก็ได้เท่าไหร่550นะครับ เสร็จหรือยังเอ่ย ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เอามาบวกกัน มาดังนั้น รูปที่กำหนดให้มีพื้นที่ เอาอะไรมาบวกกันบ้างเอ่ย นะครับเอาที่เราคูณเสร็จแล้วเนี่ยมาบวกกัน นะครับ เราอย่าดูผิดบรรทัดนะ เช่นจัตุรัสเนี่ย อันแรกก็ไม่เอาเพราะเรายังไม่ได้คูณ4เราต้องเอา 2,500 มานะครับ 2,500 บวกกับ อันนี้ไม่เอาเนาะ แต่อันนี้เอาพอคูณ3แล้วก็เป็น 1,650 แล้วก็บวกอะไรอีก บวกอันนี้ที่คูณ2แล้ว 1,175 แล้วก็บวกอีก สุดท้ายรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า2รูปคือ550นะครับ บวกกันจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลองบวกสิ ไม่ยากนะครับบวกตรงนี้ไม่มีทศนิยม เราก็ แค่บวกกันเฉยๆนะครับ คำตอบออกมาจะได้ที่ 5,875 นะครับ ตารางเซนติเมตรเนาะตรงนี้ โอเคไหม ก็ตอบเลยครับ 5,875 ตาราง เซนติเมตร นะ คำตอบเราก็ตอบแบบเต็มไปเลยนะครับ โอเคครับ มา แล้วเราบางคนอาจจะเหนื่อยแล้วอาจจะพักแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาต่อใน คลิปถัดไปนะครับ แบบฝึกหัดนี้จะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับ โอเคครับสำหรับ part ที่1ก็ จบเพียงเท่านี้ครับส่วนใครไหวก็ไปต่อ ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ